สวัสดีครับ ต้อนรับสู่channel ของปาร์คเองนะครับ ชื่อว่า Parkie Official นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแรกนะครับ ที่ปาร์คจะทำขึ้นมานะครับ Kelly Hermes Kelly ไซส์35 ทำเป็นเรื่องใกล้ตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ คือหลายคนเนี่ยนะครับที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวปาร์คก็จะถามว่าผู้ชายเนี่ยใช้ Hermes ได้ไหม ในความคิดปาร์คนะครับกระเป๋าว่าใครจะใช้ก็ได้นะครับ แต่คือใช้ได้ในความหมายของคนถามมาเข้าใจ ใช้แบบใช้แล้วมันใช่เหรอ มันคือไหมอ่ะใช่ใช้แล้วมันคือปะวะผู้ชายใช้ Hermes มันไม่ถูก เพราะว่า Hermes มันก็คือมาจาก her bag ถูกไหมครับ มันก็คือกระเป๋าของผู้หญิงอะ Hermes ก็คือ her bag แต่เสร็จแล้วทีนี้ anyway it's not about her bag or men bag it's about ถ้าคุณใช้แล้ว มันทำให้คุณดูดีขึ้น ถ้าคุณใช้แล้วมันทำให้คุณหล่อขึ้นจริง ๆ โดยที่คุณไม่ได้หลอกตัวเองว่าคุณแบบใช้แค่ของแพง แต่คือบางคนใช้ของแพงแต่มันไม่ได้หล่อเข้าใจไหม คือมันต้องใช้แพงแล้วหล่อมันคือคำตอบ อันนี้คือคำตอบสำหรับปาร์คนะ ที่ปาร์คเป็นวัยรุ่นเราก็รู้สึกว่าจะใช้อะไรก็ได้จะใช้กระเป๋าชนีชาแนลอะไรขนาดไหนก็ได้ แต่คือต้องใช้แล้วมันต้องหล่อเว้ย finish มันอะคือต้องใช้แล้วให้หล่อคือจบนะครับ วันนี้นะครับด้วยความที่ปาร์คเนี่ยก็เป็นคนใช้ Hermes ประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะมากบอกก่อนนะครับไม่ได้มีเยอะมีแค่นิดๆหน่อยๆเท่าที่ตัวเองชอบเพราะปาร์ครู้สึกว่ามันก็เป็นกระเป๋า rank แบบ top ว่าในของแบรนด์เนมอะที่มันแบบ มันราคาสูงแล้วมันก็สวยนะ ไม่ใช่แบบว่าสูงแค่ราคาแต่คือแบบ คือปาร์คอยากให้คุณได้ลองใช้ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าแบบมันสวยหรือไม่สวยครับ เพราะว่า พอใช้แล้วมันก็สวยต่อ <laughs> นะครับในความรู้สึกของตัวเองลึกๆนะครับ ทีนี้นะครับด้วยความที่ปาร์คในเพศสภาพก็เป็นผู้ชายนะครับ คือถ้าอยากใช้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกสเปคของเนี่ยให้เหมาะกับเรานะครับ ทีนี้ปาร์คจะให้มาดูครับว่าใช้ Hermes ยังไงให้หล่อ ใช้ Hermes ยังไงให้หล่อนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นผู้ชายแล้วมองว่าแบบ คือเบื่อหลุยแล้ว ทำนองนี้นะเบื่อหลุยแล้วเบื่อกุชชี่แล้วเพราะแบบว่า อยากลองอะไรใหม่ๆ บางคนเนี่ยบางเชื่อแบบอยากลองอะไรใหม่ๆ ถืออะไรแบบใหม่ๆ บ้างว่าบางทีอ่ะ คือแบบถือจนแบบว่า คือปักถือแบบผิดถูกมาเยอะมากนะครับเพราะว่า ถือมาเยอะมาก จนทุกวันนี้ก็ไม่ได้ถูกหรอกครับ แต่รู้สึกว่าแบบแม่งหล่อขึ้นกว่าเดิมมาเริ่มแต่งตัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะครับขออนุญาตมาแนะนำนะครับว่า Hermes ของผู้ชายใช้ยังไงให้หล่อนะครับอ่ะ เดี๋ยวมายกตัวอย่างให้ดูเลยละกันครับ อันนี้คือเป็นลูกชายนะครับที่รักมากนะครับ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยที่บ้านที่มีอยู่นะครับ เพราะว่าจะมีประมาณไม่กี่ใบครับไม่กี่ใบ ตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นสเปคเขาเรียกว่ามันจะมีหลักๆนะครับ Hermes ที่นิยม คือปาร์คก็บอกก่อนนะครับว่าปาร์คอ่ะค่อนข้างที่จะใช้ basic นะครับปาร์คไม่ได้ใช้แบบว่าตัวแบบหนังพิสดารมาก เพราะบางทีปาร์ครู้สึกแบบว่าส่วนตัวในความคิดนะ คือคลาสสิกมันเหมาะกับผู้ชาย shiny classic อ่ะมันเหมาะกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันมีแบบไหนบ้าง ที่นิยมนะครับของ HERMES คือหลักๆเราต้องซื้อมาแล้วเราต้องไม่ขาดทุนมาก หรือแบบว่าซื้อมาแล้วกำไรต่อได้อย่างเงี้ย นี่คือเป็นแบบความเก๋ของการซื้อของนะครับ ก็เนี่ยทุกใบที่ซื้อมาก็ ตอนนี้ถ้าปล่อยออกไปปักว่า ไม่มีใบไหนขาดทุนเลยครับ ดีใจมากนะครับอ่ะทีนี้หลักๆนะครับจะให้คุณผู้ชายหรือว่าท่านใดเนี่ยดูอยู่ใช่ไหมครับหลักๆ HERMES นะครับจะเป็นที่นิยมนะครับอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับเรียกว่า Kelly นะครับ Kelly นะครับ ซึ่ง Kelly จะมีหลายไซส์มากตั้งแต่ 25 28 32 35 นะครับ หลักๆเนาะอาจจะมีไซส์ที่เก๋กว่านี้ 36 มันไม่มั่นใจนะครับ ก็อาจจะต้องลองดูแต่ว่าไซส์หลักจะเป็นพวกนี้นะครับอ่ะ อันนี้เรียกว่า Birkin ครับนะครับ เห็นไหมครับสองทรงไม่เหมือนกัน อันนี้มี 2 หู อันนี้มีหูเดียว แต่ว่ามีสายสะพายนะครับ สายสะพายของแท้เนี่ยอยู่ด้านในเนาะ คือป้าจะให้ดูเดี๋ยวอ่ะเอาทีละตัวก่อนดีกว่า ตัวแรกนะครับ ถ้าจะใช้อ่ะแนะนำให้ใช้ 2 รุ่นนี้ เพราะว่าเวลาเบื่อเอาไปขายต่อ ราคามันไม่ได้สวิงแรงนะครับ มันได้กำไรใช้เขาเรียกกำไรใช้นะครับ หรือบางคนเนี่ยเก่งๆอ่ะเทรดของเก่งๆอ่ะ ได้ของแบบเอาไปขายต่อกำไร อันนี้ก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลไปอีกนะครับ ขอบอกก่อนอย่างแรกนะครับ มือหนึ่งเนี่ยทุกใบเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณแบบ 400,000 ปลายๆนะครับ รวมภาษีค่าขาเข้านั่นนี่นู่นมา ก็จะอยู่แบบเอามาแบบ pre-order หรือว่าขายในไทยที่แบบตามร้านแม่ค้าก็จะอยู่ประมาณ 550,000 600,000 แล้วแต่สเปคแต่ละสีนะครับ แต่ว่าทุนก็จะเท่ากันแต่หาของยากพิเศษนะ พวกนี้นะครับอ่ะมาดูกัน อันนี้มาขอเริ่มใบแรกก่อนนะครับ อันนี้นะครับใบที่บักใช้นะครับ ตัวนี้คือ Kelly นะครับ Kelly Hermes Kelly ไซส์35 นะครับ หนังคือหนัง Epsom ไม่ต้องงงนะครับ เดี๋ยวบักจะบอกว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนอะไหล่เนี่ยเป็นอะไหล่เงินนะครับอะไหล่สีเงินนะครับ หรือเขาจะเรียกว่า Silver Hardware อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แล้วสายจริงๆของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ คือป้าเก็บเอาไว้นะครับ ใครดูแท้ปลอมไม่เป็นก็สามารถพิมพ์ถามกันได้นะ เพราะว่าปาร์คเนี่ยครับดูเป็นนะครับ คือป้าสามารถแยกของสเปคแบบใบละ50,000ของจีนกับของแท้ที่แบบ มันนิดเดียวอะนะครับ คือแต่คือคุณต้องเรียนมาคือปักศึกษามาเยอะมากครับนะครับ เว็บที่ตรวจ HERMES ได้ดีที่สุดปักจะแนะนำนะครับ อันนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียชื่อว่าบาบาบีบายนะครับ ก็สามารถไปหาแบบนี้ได้เป็นของเมืองนอกนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ลิงก์เดี๋ยวมาแปะให้เนาะนะครับ มาถามในคอมเมนต์แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อ่ะอันนี้สายมัน คือที่ปักไม่ใช้สายแท้มันในการใช้งานเนี่ยนะครับ เหตุผลก็คือว่า พอใช้สายแท้เนี่ยผู้ชายเวลาใช้สายเล็กอะครับมันดูแบบ มันดูไม่คือเท่าไหร่ มันต้องดูเป็นสายหนาๆขึ้นมาหน่อยนะครับและอีกอย่างนึงเนี่ยเวลาใช้สายเล็กแล้วเนี่ย เวลาสะพายข้างมาหูมันจะโดนดันตัวมันจะดันหูทำให้หูเนี่ยมีการเสื่อมเร็วกว่าเดิมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าของเสื่อมเร็วกว่าเดิมราคาเดี๋ยวมันจะตกเข้าใจไหมแล้วก็ต้องใช้ของแบบสภาพรักษาให้ดีที่สุดนะครับก็เลยว่า ใช้สายนี้แทนนะครับอันนี้เป็นสายของแบบกุชชี่ใบหนึ่งนะครับที่มีอยู่ที่บ้านนะครับก็มาใช้แทนนะครับซึ่งใช้แล้วมันหล่อไปเลยเหมือน Messenger Bag ไปเลยนะครับอ่ะทีนี้ มาเข้าหัวใจของการใช้กระเป๋า HERMES ยังไงให้หล่อเดี๋ยวปาร์คเอาภาพตัวอย่างให้ดูก่อนผู้ชายสามารถใช้ HERMES ได้ครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปปาร์คว่าปาร์คเนี่ยใช้เวลาเป็นแบบ finish look ของปาร์คเนี่ยเป็นแบบไหนอันนี้แต่งตัวแบบว่ารับกำลังจะใกล้ตรุษจีนนะครับซ้อมแต่งตัวจีนไว้ก่อน อันนี้ถ้าปาร์คใช้ก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับถ้าเป็น Kelly ก็ใช้อารมณ์แบบเนี้ย นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น HERMES เอ้ยถ้าเป็น Birkin ก็อารมณ์แบบนี้นะครับ นะครับซึ่งไม่มีแค่ปาร์คนะที่ใช้ปาร์คไม่ได้เป็นคนเดียวนะครับคนใช้ HERMES ที่แบบ ที่เป็นผู้ชายจริงๆอ่ะเยอะนะครับเดี๋ยวปาร์คจะเอารูปให้ดู เนี่ย ก็เยอะนะครับลองเปิดใจว่าใช้ HERMES ให้ถูกสเปคนะครับเลือกสเปคของให้ถูกใช้แล้วหล่อครับ อันนี้มั่นใจเลยครับใช้เลือกสเปคของให้ถูกนะครับใช้แล้วหล่อครับอ่ะทีนี้นะครับมาถึง รู้เรื่อง key สำคัญในการใช้ HERMES เนี่ยนะครับใช้ยังไงให้หล่ออ่ะฟังเลยนะครับอย่างแรกนะครับอย่างแรกเลือกรุ่นที่เราชอบก่อนรุ่นก่อนนะครับมันจะมีรุ่นสะพายข้างใช่ไหมครับกับรุ่นถือ แล้วก็มันจะมีรุ่นคลาสนั่นนี่นู่นอีกแต่ปาร์คแนะนำว่า2รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผู้ชายใช้แล้วสวย เอ้ยแล้วหล่อครับใช้แล้วหล่อ <laughs> ใช้แล้วหล่อนะครับทีนี้ ต่อนะฮะ ทีนี้พอเลือกได้แล้วว่าจะเอาทรงไหน เลือกไซส์ครับเลือกไซส์ให้เหมาะกับตัวคือถ้าปาร์คเนี่ยเอา Kelly มาปาร์คใช้ไซส์25นะครับเดี๋ยวปาร์คขอเอาแบรนด์อื่นมาให้ดูถ้าเป็นไซส์25แล้วลองมาสะพายข้างอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันก็ดูเป็นแบบตุ๊ดน้อยไหมเอาจริงๆมันก็ดูเป็นแบบตุ๊ดน้อยซึ่งตุ๊ดน้อยไม่ได้ผิดนะครับแต่แค่มันไม่ได้ดูหล่อนะครับมันก็ดูเป็นตุ๊ดน้อย นะครับทีนี้ พอถ้าสมมุติว่าเอาเป็นไซส์ขยับขึ้นมาหน่อยเป็น28นะครับ28เนี่ย ก็คือเดี๋ยวป้าจะสะพายให้ดูนะครับ 28เนี่ยครับพอลองสะพาย คือมันก็ยังตุ๊ดน้อยอยู่เห็นไหมว่าสายอ่ะเห็นสายของแท้ของ HERMES นะครับอันนี้ป้าใช้สายของ Gucci เนาะคือป้าเอาใบอื่นมา มันจะพอสายมันดูเล็กมันทำให้เราเป็นตุ๊ดน้อยเราต้องใช้สายที่มันดูหนาขึ้นนะครับมันจะได้ดูเป็น messenger ขึ้นมาไงอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ มันก็ยังเป็นตัวน้อยนี่คือ 28 นะครับ นี่คือไซส์28 28 คืออะไร 28 เซนครับ จากนี่วัดถึงตรงนี้คือ 28 เซนนะครับ ทีเนี้ยไซส์ที่ปาร์คใช้อยู่เนี่ยคือไซส์ 35 เซนครับ จากเนี่ยวัดถึงเนี่ยคือ 35 เซน นะครับ เห็นไหมนะครับ ทีนี้ ผู้ชายใช้ไซส์ไหนเท่าที่ปาร์คอะดูมากับลูกค้าปาร์คอะหรือเพื่อนๆเยอะที่สุดใช้แล้วหล่อไซส์ถ้าเป็นเคลลี่นะครับ เอาเคลลี่เทปนี้ขอทำเป็นแค่เคลลี่แล้วกัน เดี๋ยวเทปหน้าเอาเบอร์กินแล้วกันเนาะ <laughs> ถ้าเป็นเคลลี่เนี่ยแนะนำว่าเป็นไซส์ 35 ครับ ถ้าเป็นผู้ชายใช้นะ ใช้ 35 ใช้แล้วจะหล่อครับ แล้วก็ลองดูว่าสายแทนเนี่ย ที่แบบท่านชอบที่มีที่บ้านเอาของใบอื่นมาก็ได้เอาคลิปอหลุยมาก็ได้มาใช้เป็นสายแทนไป นั่นแหละครับ ให้เป็นสีเดียวกันนะครับ ก็หล่อแล้วนะครับ ทีนี้อย่างแรกไซส์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวดูโพยกัน อย่างที่สองคือหนังครับ หนังนะครับป้าขอพูดหนังแค่ basic ของ Hermes นะครับ ขอไม่พูดแบบว่าหนัง exotic เนาะ พูดแค่ basic exotic คือพวกอะไร exotic คือแบบพวกหนังจระเข้นกกระจอกเทศ หนังงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่พูดถึง แล้วขอพูดถึงเรื่องหนัง basic เพราะว่า basic เนี่ยใช้แล้วค่อนข้างหล่อครับนะครับ อ่ะหนัง basic นะครับ หลักๆ เอาหลักๆนะครับ หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ 3 หนังนะครับ หนังแรกคือหนัง Epsom หนัง Epsom เป็นแบบนี้ครับ หนัง Epsom จะแข็งสุด จะเป็นหนังที่แข็งที่สุด หนังที่2นะครับคือหนังโตโก หนังโตโกเนี่ย เม็ดมันจะใหญ่ครับ ให้ท่องเอาไว้แบบนี้ Epsom ใช้แล้วหล่อเป๊ะ โตโกใช้แล้วหล่อเซอร์ โอเคไหม Epsom ใช้แล้วหล่อเป๊ะ พอแข็งเนี่ย แข็งหล่อเป๊ะๆเอาเป๊ะอะหล่อแบบอู้โป๊ะโป๊ะเป๊ะๆมา แต่ว่า อยากหล่อเซอร์ใช้โตโกนะครับ สวิปล่ะ สวิปจะมีอีกหนังหนึ่งจะมี 3 หนังนะครับหลักๆ Epsom โตโก สวิปปังไม่มีนะครับ สวิปเนี่ยเป็นไปได้ไม่ต้องซื้อมาครับ เพราะว่าเป็นหนังที่พังง่ายที่สุดนะครับ และยวบง่ายสุดเลยนะครับ ราคาตกไวสุด โอเคเนาะ3หนังนะครับมาแปะตัวอย่างเอาไว้ให้นะครับ ก็ดูว่าตัวเองเนี่ยอยากหล่อแบบไหนนะครับปาก็มีทั้ง2หนังนะครับ เพราะว่าก็แบบสลับกันใช้วันนี้แต่งเสื้อยืดเกงขาสั้น มันก็ต้องออกมาเซอร์ป่ะให้มาถึง Epsom ก็ไม่ได้ ก็ต้องมาถือโตโกมันจะดูเซอร์ดีนะครับทีนี้ ถ้าเป็นเคลลี่นะครับ แนะนำว่าเป็นไซส์ 35 นะครับ แล้วก็ เคลลี่ด้วยความเป็น messenger bag คือมันเป็นกระเป๋าสำหรับไปทำงานปาร์คแนะนำว่าใช้ Epsom ดีกว่านะครับ สีนะครับ ตารางชาร์ตสีของ Hermes เยอะมาก เดี๋ยวมาแปะให้ดูนะครับหูเยอะมากคุณบักว่าน่าจะเป็นประมาณ เกือบ300สีมั้งครับ สีเยอะมากนะครับ ใบนี้นะครับคือสี คาร์บอน เอ้ย สีกาไฟครับ สีใบนี้คือสีกาไฟนะครับ นี่คือสีกาไฟ และนี่คือสี midnight midnight คือเป็นดำที่ติดน้ำเงินนิดเดียว คุณจะต้องไปดูบนแดด ดูในไฟบ้านไม่เห็นว่ามันจะมีสีน้ำเงิน คือเม็ดสีน้ำเงินเล็กนิดเดียว หลายคนคิดว่าใบนี้สีดำไม่ ใบนี้คือสี midnight นะครับ เป็นดำติดน้ำเงินนิดเดียว ต้องไปดูว่าจะเห็นน้ำเงินก็คือต้องไปดูกลางแดดนะครับ กาไฟคือจะเป็นแบบดำออกติดเทานะครับ ซึ่งสีมีเยอะมาก เอาหลักๆเลยครับ ผู้ชายไม่ยาก เวลาจะใช้กระเป๋า HERMES เนี่ย คือถ้าใช้แล้วหล่อหลักๆ ก็คือสีดำ ยังไงก็ safe ดำครับเชื่อปาร์คดำ ถ้าดำ ไม่ดำก็น้ำตาล แค่นั้นครับ เลือกเลย แต่ให้ดีที่สุดสำหรับปาร์คนะ ซื้อสีดำ เพราะเวลาเทรดอ่ะ มันคล่องสุดนะครับ คือตัวปาร์คเองเนี่ยมี HERMES 2 รุ่นเนี้ยมีสีดำและสีน้ำตาลนะครับนะครับ เอาแค่ basic ก่อนเนาะไม่ต้องแบบพูดถึงเรื่องซับ2สี 3 สีอะไรเงี้ย เอาแค่ใช้แล้วหล่อเป็น point หลักก่อนนะครับ ทีนี้เราผ่านเรื่องไซส์ไปแล้ว ผ่านเรื่องหนังไปแล้วนะครับ อย่างต่อไปคือเรื่องอะไหล่ อะไหล่นะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีอะไหล่เงินกับอะไหล่ทอง อันนี้คืออะไหล่เงิน อันนี้คืออะไหล่สีทองนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์นะครับ เทรนด์คือ Silver Hardware เนี่ยใช้แล้วมันดูเกาหลีสุดนึกออกไหมเออใช้แล้วมันดูแบบเกาหลีอ่ะ ก็แนะนำว่าใช้ Silver Hardware ครับ แต่ส่วนใครที่แบบ wanna look luxury so bad นะครับ I wanna be fierce so bad ก็ใช้ทอง ก็ไม่ติดนะครับ แต่คือปาร์ครู้สึกว่าตัวปาร์คเนี่ยตอบโจทย์ในการใช้อะไหล่เงินแล้วหล่อกว่านะครับ แต่แบบเดี๋ยวพอแต่งตัวเปลี่ยนมันก็อาจจะมีอะไหล่ทองขึ้นมาอีกใบหนึ่งก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบครับ แต่ว่าถ้าแนะนำใช้แล้วหล่อเป็นหลัก ก็ปักว่าอะไหล่เงิน แต่ถ้าแนะนำใช้แล้วขายราคาไม่ราคาไปต่อสวยเป็นหลักก็ต้องเป็นอะไหล่ทองครับ ถ้าใครอยากคุยอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวปาฝากช่องทางติดต่อให้นะครับ ถ้าสมมติว่าอยากดู IG เออ IG Facebook ปาอยู่อะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวเทป 2 เรามาว่าถึงเรื่อง Birkin กันนะครับ EP 2 นะครับ เรามาว่าถึงเรื่องในเพจในคลิป Parkie Official นะครับ เรามาพูดถึง Birkin กันนะครับ ว่า Birkin ใช้อันไหนดีปาที่แบบดูแล้วมันหล่อ เจอกันเทป 2